ภาพรวมของอสังหาริมทรัพย์ณปัจจุบันถือว่าเป็นช่วงที่น่าลงทุนมากค่ะตอนนี้ ถามว่าทำไมถึงเป็นช่วงที่น่าลงทุน เพราะมันเป็นการที่เรากำลังกลับเข้ามาอยู่ในโหมดของ การรีเซ็ตตัวเอง หลังจากสภาพของโควิดเข้ามา โครงการหลายๆโครงการเนี่ย ไม่ได้สร้างเพิ่มขึ้น พยายาม จำหน่ายจ่ายโอนทรัพย์ของตัวเอง หรือทำการขายทรัพย์ของตัวเองที่มีอยู่ในมือจากเดิมที่มีค้างอยู่ในตลาดเนี่ยอยู่หลายหมื่นยูนิตเข้าไป เราต้องเข้าใจก่อนว่าตัวประเทศไทยเองพื้นที่ไม่ได้ขยายและไม่สามารถที่จะขยายออกไปได้แล้ว ประมาณของ พื้นที่เนี่ยอยู่ที่ประมาณ ห้าแสน กว่าตารางกิโลเมตร ก็ยังมีอยู่ที่เดิม จำนวนคนก็อยู่ที่เดิม แต่สิ่งหนึ่งที่มันเพิ่มขึ้นในปัจจุบันก็คือถ้าเราจะเห็นได้ว่า สาธารณูปโภคของเรา มีการขยายและขยายเพิ่มมากขึ้น ที่ดินบางประเภทที่เราเคยคิดว่าเราจะใช้อยู่อาศัย ปัจจุบันถูกปรับเป็นสาธารณูปโภค นั้นหมายความว่าการที่จะเข้าไปจับจองพื้นที่พวกนั้นเนี่ยอย่างเดิมที่เราเคยมีกันอยู่ ก็จะน้อยลง พื้นที่ที่อยู่อาศัยก็จะถูกทำให้น้อยลง เพราะว่าต้องการพื้นที่บางส่วน ไปดำเนินไปทำ สาธารณูปโภคให้กับประเทศค่ะ การผลัดเปลี่ยนมือก็เกิดขึ้นทุกวัน การผลัดเปลี่ยนมือในแต่ละจังหวะเนี่ย value ของทรัพย์สินพวกนี้ ก็จะมีการ add on เข้าไป นะคะ แต่ไม่ใช่บอกว่าซื้อวันนี้ แล้วก็เป็นป่าดงดิบขึ้นมาที่หนึ่ง พรุ่งนี้มันจะขยายตัวทีเดียว ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ก็คงไม่ใช่ แต่สาระของสถานที่หรือว่าที่ตั้งของทรัพย์เนี่ยมีปัจจัยที่มีส่วนทำให้ value ของพื้นที่หรือว่าที่ดินหรือว่าอาคารเนี่ย มี value ที่สูงขึ้นได้ อย่างไรก็ตามคนเมืองวันนี้เราไม่ได้จำกัดอยู่ในกรุงเทพมหานครอย่างเดียว เดิมก็น่าจะเป็นแค่สีลมสุขุมวิทตอนต้นๆที่เราเราเรียกกันว่า ซี บี ดี ณ วันนี้ขยายวงกว้างออกไป สถานที่ราชการตอนนี้อยู่แจ้งวัฒนะ เมืองใหม่แถบแจ้งวัฒนะเกิด กัลปพฤกษ์ซึ่งเมื่อก่อนเราก็ไม่เคยเข้าใจว่าอยู่ตรงไหนหรอก ก็ขยายออกไปกลายเป็นเมืองใหม่อยู่ตรงนั้น ที่ใดที่เป็นชุมชนมีการอยู่การขยายเมืองเพิ่มขึ้น ที่ดินประเภทนี้จะมีมูลค่าเพิ่มโดย อัตโนมัติ การลงทุนในอสังหาริมทรัพย์ต้องตอบโจทย์ตัวเองก่อนว่าที่ตั้งตรงไหน เป็นเรื่องสำคัญของเรา โดย concern ที่ว่า ถ้าเป็นครอบครัวก็คงจะต้องมีเรื่องของสถานที่ทำงาน มีโรงเรียนของลูกใช่ไหมคะ ถ้าเป็นเรื่องของการลงทุนไม่ว่าจะเป็นเรื่องของ mall หรือของอะไรก็ตามเนี่ยก็ต้องดูว่าแถบนั้นเนี่ย ผู้อยู่อาศัยมีเพียงพอไหม วิธีการมาของผู้คนจะมาได้ไหม นะคะ ก็เป็นการลงทุนประเภทหนึ่ง ซึ่งเอาที่ตั้งเป็นส่วนสำคัญ อย่างที่สองมองเรื่องอะไร เช่นกันเมื่อย้อนกลับไปว่าได้ที่ตั้งอะไรแล้ว ประเภทของอสังหาประเภทไหนล่ะที่เรา จะลงทุนเข้าไป อาอาจจะเป็นเรื่องของเราซื้อคอนโดดีไหม ซื้อบ้านเดี่ยวดีไหมทาวน์เฮาส์ดีไหม อันนั้นเราคงต้องมานั่งตัดสินใจโดยใช้ข้อมูลประกอบส่วนตัวของผู้ซื้อเองเป็นผู้ตัดสินใจ สุดท้ายแล้วอันนี้น่าจะเป็นเรื่องสำคัญที่สุด เมื่อเวลามองสิ่งที่ใช่สิ่งที่อยากได้แล้วต้องมองย้อนกลับมาว่ากำลังทรัพย์ของเราเองเนี่ย มีแค่ไหน อสังหาริมทรัพย์เนี่ยถ้าเราอยากอยู่ใกล้รถไฟฟ้า เราต้องยอมรับเรื่องราคา นะคะ เพราะว่าความสะดวกสบายมักมากับราคาที่คุณจะต้องจ่ายไป ซึ่งถ้าเราพูดในฐานะผู้บริโภค ถามว่าเราต้องซื้อคอนโดที่ติดกับบันไดรถไฟฟ้าไหม ถ้าคุณมีทุนทรัพย์ที่พอและไม่ได้เดือดร้อน แนะนำให้ซื้อค่ะ เพราะตรงนั้นเนี่ย value ของทรัพย์เนี่ยไม่มีวันต่ำลง มีแต่จะเพิ่มขึ้น แต่ถามบอกว่าถ้าทุนทรัพย์เราไปไม่ถึง เราจะทำยังไงดีล่ะ แนะนำนะคะให้ขยับออกมาอีก สองสาม ซอย อาจจะพูดบอกว่า แค่ สองร้อย เมตร ห้าร้อย เมตร ถ้าเราคิดว่าระยะทางที่ต่างกันเนี่ย แต่เงินที่เราจะประหยัดได้เนี่ยเยอะกว่า แล้วก็ พอกับทุนทรัพย์เราที่มีในการใช้จ่าย นี่แนะนำให้ใช้อย่างนั้นค่ะ เพราะว่า value ตรงนั้นก็ไม่ใช่จะตกนะคะ เขาก็จะขยับตามนั่นแหละค่ะ อาจจะไม่ได้แรงพอเท่ากับทรัพย์ที่มี บันไดรถไฟฟ้าจ่อถึงหน้า แต่ตัวเขาเองโดยพื้นที่เอง ตรงนั้นก็ยังเป็นที่ตั้งที่มีมูลค่าที่ดีค่ะ การหาข้อมูลสำหรับผู้ซื้อทรัพย์ปัจจุบันถือว่าเป็นโอกาสของผู้ซื้อทรัพย์ที่ดีนะคะ ส่วนหนึ่งก็คือว่าจริงๆตามข้อมูลต่างๆตามเว็บไซต์ หรือวิธีสรรหาเปิดทาง Google หรือที่ให้ดีที่สุดเลยเนี่ยตรงไปหาผู้ขาย นะคะว่าเขามี การช่วยเหลืออย่างไรบ้าง กรณีถ้าเป็นสถาบันการเงินหรือว่าทาง KKP เองเราก็มีหน่วยงานที่ทำการขายทรัพย์ตรงนี้อยู่แล้ว สิ่งที่เราจะได้จากทางหน่วยงานนี้ก็คือว่าข้อมูลของตัวชิ้นทรัพย์นี้เอง ข้อดีข้อเสียของเขาในพื้นที่นะคะ เป็นการบอกได้ในสิ่งที่เป็นรูปแบบปัจจุบัน ความคุ้มค่าในการซื้ออันนี้ถ้าจะให้เราช่วยมีมุมมองว่าและต่อไปการเพิ่มของตัว value ของทรัพย์จะเป็นยังไง เราให้ในทิศทางของสิ่งที่เกิดขึ้นมามองไปข้างหน้าได้เช่นกันค่ะ นอกเหนือจากกฎระเบียบที่เรามีกับแบงก์ชาติแล้วเนี่ยนะคะ สิ่งหนึ่งเนี่ยเราก็มีภาระหน้าที่ต้องเร่งระบายแล้ว เพราะฉะนั้นสิ่งอะไรที่เราให้ข้อมูลด้วยความจริงใจ ไม่มีการปิดบัง ก็จะทำให้การขายระหว่างเรากับลูกค้าหรือผู้สนใจเนี่ยเป็นไปในทางทิศทางที่ดีขึ้นและเร็วขึ้นนะคะ อันนี้เป็นจุดที่พนักงานของเราและทีมงานของเราทุกคนจะต้องทำกับผู้ที่สนใจทรัพย์เราหรือลูกค้าของเรา ด้วยความเข้าใจที่ว่า ผู้สนใจหลายท่านเนี่ยนะคะก็ ต้องทำงานนะคะอาจจะมาในช่วงวันจันทร์ถึงวันศุกร์ไม่ได้ สิ่งที่เรามีบริการก็คือนัดหมายเราได้เลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นวันเสาร์หรืออาทิตย์ ก็ทำการนัดหมายเข้ามาเพื่อให้สะดวกเราก็พาเข้าชมได้นะคะ การที่ลูกค้าเข้าไปตรวจสอบสภาพทรัพย์อย่างละเอียดเนี่ยนะคะ จะเป็นผลดีกับลูกค้าเองค่ะ เพราะอย่างน้อยเราจะพูดถึงทรัพย์ตัวเดียวกัน เห็นสภาพนั้นสิ่งที่เราประกาศขายอยู่คือสิ่งที่เป็นอยู่ในปัจจุบันเป็นแบบนั้นนะคะ ให้เราเข้าใจกันว่า คุณเห็นอย่างนี้ในราคาอย่างนี้เพื่อไม่ให้มีการผิดพลาดในภายหลังค่ะ นอกเหนือจากนั้นแล้วเนี่ยในกรณีที่ทรัพย์นั้นๆเนี่ยทางผู้สนใจเนี่ยอยากจะทราบข้อมูลต่อเนื่องไปถึงทางหน่วยงานราชการเองเนี่ยเราก็มีบริการที่จะให้ข้อมูลนะคะหรือ support ในเรื่องเอกสารต่างๆ เพื่อให้ลูกค้าได้สบายใจเพิ่มขึ้น หรือแม้แต่ ผู้สนใจบางท่านสนใจที่จะลงทุนในตัวทรัพย์นั่นเอง แล้วก็มีแผนมาให้เราคุยให้เราดูมาคุยกับเราแล้วให้เราดูเนี่ยนะคะ เราก็มีหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเพื่อให้เป็นการเสริมข้อมูลให้กับลูกค้าได้เช่นกันค่ะ ปัจจุบันธนาคารเนี่ยนะคะได้มีการไล่ทยอยปรับเปลี่ยนเอกสารสิทธิ์ต่างๆ ที่พูดไปถึงก็คือไม่ว่าจะเป็นนสสามก หรือว่านสสามเรื่องอย่างนี้เนี่ยก็จะมีการปรับเปลี่ยนกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง เพื่อให้ได้มาซึ่งโฉนดแล้วก็สร้างความมั่นใจค่ะผู้สนใจทรัพย์ของเรา ค่ะการซื้อทรัพย์นะคะ โดยทั่วไปแล้วเนี่ยเราต้องให้มั่นใจก่อนว่าเอกสารสิทธิ์ที่เราจะมีอยู่เนี่ยเป็นเอกสารสิทธิ์จริงนะคะพูดง่ายๆคือโฉนดที่เราจะได้มาเนี่ยเป็นโฉนดจริง หรือแม้แต่คนที่เข้ามาติดต่อเราเองเนี่ยเป็นคนจริงที่ทางเจ้าของเนี่ยเป็นคนให้มาเป็นตัวกลางในการขายนะคะ เพราะฉะนั้นการที่เราเข้ามาที่ KKP เนี่ยแล้วก็มาที่ฝ่ายงานของทรัพย์รอขายเนี่ยเรามีเอกสารสิทธิ์พวกนั้นอะพร้อมอยู่แล้วนะคะเป็นเอกสารที่เราได้มีการเช็คมีการตรวจมาเรียบร้อยแล้วกรณีของนสามกหรือนสามเนี่ยที่เรามีอยู่ในปัจจุบันที่เราเปลี่ยนเป็นโฉนดแล้วก็เป็นเอกสารสิทธิ์ที่มั่นใจได้นะคะอยากให้มองถึง ผู้ประกอบการตรงนั้นด้วยหรือว่าเจ้าของทรัพย์ชิ้นนั้นด้วยค่ะว่าเป็นใครต้องได้อยู่กับในคนที่เราเชื่อถือได้ค่ะทรัพย์สินรอขาย KiatnakinPhatra ออมที่มีแต่ได้ค่ะ